Qualys คืออะไร ใช้งานยังไง มีกี่โมดูลเชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมวันนี้นะคะนุกก็จะพาทุกคนไปพบกับ VA Scan เช่นเดิมค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วค่ะ โดยวันนี้นุกจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัว Qualys ค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ นุกก็อยู่กับคุณวอเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณวอแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมได้ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมวอนะครับ Engineer ทาง Birds Eye View ก็วันนี้เรามา present ตัว Product Qualys นะครับผมก็อย่างที่ทราบกันวันนี้เป็น อี พี ที่ สาม ก็เดี๋ยวมารับชมกันครับผม Qualys นะครับก็จะเป็นระบบที่ใช้สำหรับการสแกนช่องโหว่แล้วก็ประเมินความเสี่ยงบนคลาวด์นะครับ ทางผู้ใช้งานนะครับสามารถใช้งานบนระบบของทาง Qualys นะครับช่วยใช้งานในเรื่องของการสแกนช่องโหว่แล้วก็ประเมินความเสี่ยงโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็ด้วยทาง Qualys เองเนี่ยเขามีในเรื่องฐานข้อมูลที่จัดเก็บ แล้วก็มีการอัปเดตในเรื่องของช่องโหว่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย product ของทาง Qualys เนี่ยก็ถูกนะครับได้รับความนิยมครับโมดูลแรกนะครับก็จะเป็น วี เอ็ม ดี อาร์ นะครับผมซึ่ง วี เอ็ม ดี อาร์ เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการสแกนในฝั่งของ Infrastructure หรืออุปกรณ์ IT ของทางองค์กรหรือทางทุกท่านนั่นเองนะครับโดยทำงานการทำงานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการใช้ Agent แล้วก็ Agentless นั่นเองนะครับครับโมดูลที่ สอง นะครับ Patch Management นะครับก็ Patch Management ตามตัวเลยตรงชื่อตรงตามชื่อเลยครับก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการ Patch นะครับช่องโหว่นะครับที่หลังจากที่ทางเราเนี่ยได้ใช้โมดูลของ วี เอ็ม ดี อาร์ เรียบร้อยแล้วเพื่อประเมินในเรื่องของช่องโหว่ต่างๆ แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ตัว Patch Management เนี่ยก็จะทำหน้าที่ Patch ซอฟต์แวร์นะครับรวมไปถึง Windows Patch นะครับแล้วก็รวมไปถึงฝั่งของ Linux แล้วก็ Mac โอ เอส เองก็ด้วยนะครับก็สามารถอัปเดตเวอร์ชันนะครับแล้วก็ทำให้ตัวคอมพิวเตอร์นะครับหรือ Asset ของเราเองเนี่ยมีความสดใหม่เสมอนั่นเองครับถัดไปก็เป็นโมดูลที่ สาม นะครับก็คือ อี ดี อาร์ นะครับ อี ดี อาร์ ย่อจาก Endpoint Detection and Response นะครับหน้าที่หลักๆก็คือในเรื่องของการที่เราทำการลง agent เข้าไปในอุปกรณ์นะครับการทำงานตรงโมดูลเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของป้องกันนะครับไม่กระทั่งเรื่องของไวรัสที่จะอาจจะเข้ามาหรือในเรื่องของมัลแวร์ที่จะเข้ามาตัวโมดูลเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการ protection แล้วก็ช่วยให้คอมพิวเตอร์หรือ พี ซี ของทุกท่านเองเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโมดูลที่ สี่ นะครับก็จะเป็น ซี เอส นะครับหรือ Container Security นะครับซึ่งโมดูลนี้ทำหน้าที่ในเรื่องของการสแกนช่องโหว่ในฝั่งของ Container นะครับทุกท่านที่เป็น Developer อาจจะ พอทราบนะครับว่าตัวคอนเทนเนอร์คืออะไรนะครับ ซึ่งตรงโมดูลเนี้ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของเข้าไปค้นหาช่องโหว่แล้วก็บอกว่าช่องโหว่ที่เกิดขึ้นภายในคอนเทนเนอร์ของทางองค์กรหรือทางทุกท่านที่ใช้งานอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง ครับ ต่อไปก็จะเป็นโมดูลที่ ห้า นะครับ วาส นะครับ ซึ่งก็คือ Web Application Scanning นะครับ หรือว่าอาจจะเรียกชื่อหนึ่งว่า Web Application Security ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยหน้าที่ความสำคัญของตัวโมดูลเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการค้นหาช่องโหว่ในเรื่องของแอปพลิเคชัน หรือ web application ของทางองค์กร หรือทางทุกท่านที่ใช้งานตัวเว็บไซต์ภายในองค์กรอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่ง หน้าที่ของมันก็คือเข้าไปบอกว่าช่องโหว่ที่เกิดขึ้นภายใน web application ของทางองค์กรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่าอุดช่องโหว่ที่เกิดขึ้นได้นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่าตัว Product ที่เป็นลักษณะของ web application ตรงนี้เนี่ยก็จะมี line Product อื่นๆนะครับของทางเราที่เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ในฝั่งของ Tenable แล้วก็ Acronatyx นะครับ ทางทุกท่านเองสามารถเชิญรับชมลิงก์นะครับที่อยู่ทางด้านบนแล้วก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยครับผม โมดูลที่ หกสำหรับวันนี้นะครับผม ซึ่งโมดูลถัดไปก็จะชื่อว่า ซี เอส เอ นะครับ ซี เอส เอ ก็คือย่อมาจาก Cloud Security Assessment นะครับ ซึ่งโมดูลนี้ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการ ค้นหา Asset Inventory นะครับที่อยู่บนคลาวด์แล้วก็ช่วยเรื่องของการดูช่องโหว่นะครับ แล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่เกิดขึ้นภายในระบบของคลาวด์ของทางองค์กรหรือทุกท่านที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Google Cloud Platform Azure หรือ Amazon Web Service นั่นเอง
เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ กันเลยดีไหมคะ
ครับ เอาเลยครับผม
คุณวอพอจะอธิบายตัว Qualys ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้นกว่านี้อีกได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ ตัว Qualys Cloud Security Platform ตรงส่วนนี้เนี่ย หน้าที่ของมันการทำงานของมันเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานแบบ Agent แล้วก็ Agentless ซึ่งทางทุกท่านเองเนี่ยสามารถเอาตัว Product เนี่ยไปติดตั้งนะครับในลักษณะของ Agent ตามเครื่อง Personal Computer แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในลักษณะของการทำเป็น Collector เพื่อดึงข้อมูลจาก ช่องโหว่ต่างๆ ที่ส่งเข้ามาแล้วก็ยิงขึ้นไปที่ตัว Cloud Security Platform ตรงนี้นั่นเอง
แล้วตัว Qualys ที่มันเหมาะกับใครบ้างคะคุณวอ
ครับ ตัว Qualys เองก็เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นฝั่งของ Security แล้วก็ Develop ซึ่งมีความสนใจที่จะค้นหาช่องโหว่
แล้วตัว Qualys เนี่ยที่จริงแล้วมันมีประมาณกี่โมดูลคะคุณวอ
ครับ ต้องบอกว่าตัว Qualys Cloud Security Platform เนี่ยหลากหลายโมดูล แต่ในวันนี้เนี่ยเรามานำเสนอโมดูลที่สำคัญมีทั้งหมด หก โมดูลในวันนี้นะครับ
แต่ละโมดูลนี้ license มันคิดยังไงล่ะคะ
สำหรับ Qualys Cloud Security Platform ด้วยการใช้งานที่เป็นลักษณะ Cloud เพราะงั้นเนี่ย ตัวการคิด license เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Subscription หรือจ่ายเป็นรายปี ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมแนะนำให้ทุกท่านเข้าทำการ add ไลน์ของทาง Birds Eye เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับผม
แล้ววันนี้คุณวอมีตัวไหนมานำเสนอเป็นพิเศษไหมคะ
ด้วย Product Qualys เองเนี่ยมีหลากหลายโมดูลที่ทางทุกท่านเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ แต่ว่าทางเราเนี่ยในวันนี้เนี่ยมานำเสนอมีทั้งหมด หก โมดูลด้วยกัน ซึ่งจะมี สาม โมดูลที่มันสามารถทำงานพร้อมกันโดยใช้ agent เดียวกันได้นะครับ อันได้แก่ วี เอ็ม ดี อาร์ Patch Management แล้วก็ อี ดี อาร์ นะครับ
เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะคุณวอ หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจไปพร้อมๆกันกับนุกนะคะ นอกจากนี้ถ้าท่านผู้ชมมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางคุณวอจะมาตอบคำถามให้
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบด้วยตัวเองเลยครับผม
และนี่คือตัว Qualys Cloud Security Platform ที่ทำหน้าที่ค้นหาช่องโหว่และประเมินความเสี่ยงที่ทางนุกและทางคุณวอได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมวันนี้ และนอกจาก Qualys ที่เราได้นำเสนอไปนะคะ ทาง Birds Eye View เนี่ยยังมี service บริการหลังการขายอีกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตั้งหรือการ support หลังการขาย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะดูแลโดย engineer คนไทยค่ะ ซึ่งก็คือคุณวอนั่นเอง ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นตัว VA Scan ตัวไหน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรา สำหรับวันนี้นุกและคุณวอต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ